ก็คือเราทำงานกับทางอิงฟ้าชาล็อตอะค่ะที่แบบน้องเขามาช่วยไลฟ์ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับของทางเราอะค่ะ ก็เลยถือโอกาสได้มาเป็นสปอนเซอร์ด้วยค่ะ
ทำยังไงถึงจะได้รางวัลขวัญใจช่างภาพจากทางดรกังนัม ได้เลย
ไม่ทานง่ายอร่อยแล้วก็สดชื่นด้วย
อ่า
ฟื้นฟื้น boost boost boost
บูธของจริงวันนี้
อ่า boost energy มาผิวสวยมา ออร่ามามงใหญ่ต้องจับแล้ว
โอ้ กินแล้วฟื้น
กินแล้วฟื้นฟื้นเลย
ก็เนี่ยพูดปลอฟื้นสุด
ต่างจากมิสแกรนด์น่าน ที่ได้ตายไปแล้ว น้อยอะคุณอาไปไหนอะมิสแกรนด์น่านอะตายจริง
แล้วก็ทุกคนสวยหมดเลยใช่ไหมคุณแม่
ไม่ไม่หมดนะ
โดยเฉพาะลูกของลูกของคุณใครสวยสุดคะคุณแม่
สวยเฉพาะคนที่กินกูต้ากังนัมค่ะ
ถูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สีก็คือเป็นสีดรกังนัมกลูต้าเน็กซ์นะคะ วันนี้นะคะทางดรกังนัมกลูต้าเน็กซ์นะคะ เห็นไหมคะอยู่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆ ปิ้ง นี่ตรงนี้นะคะเราวันนี้นะคะเรามาเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะของ Miss Grand Thailand นะคะ การประกวดเวทีใหญ่ของ Miss Grand ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ก็คือหลังจากที่รู้จักกับครีมรักแร้ไปแล้วนะคะ เราไม่เคยมีอาหารเสริมเลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาหารเสริมตัวแรกนะคะ สิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ยหลักๆเลยนะคะ เป็นกลูตาไทโอน ซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยปกติมันก็จะกินเป็นเม็ดๆเนาะ อันเนี้ยก็คือเป็นรูปแบบชงแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ใส่แค่กลูตาไทโอนอย่างเดียวนะคะ ใส่ทุกตัวเลยค่ะ ใส่แบบ alpha lipoic acid ใส่กรด amino acid พวกสารสกัดจาก grape seed ก็คือจริงๆ ใส่เยอะมากจำไม่ได้เยอะมากๆจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนนะคะตามเข้ามาดูบรรยากาศการเป็นหนึ่งในการเป็นสปอนเซอร์ของหมอนะคะ กับ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน by ดรกังนัม เงินรางวัล หนึ่งแสนบาท ขอเรียนเชิญคุณริสาสุวรรณเกตการครับ Chief Medical Officer ของกังนัมคลินิกและ ซี อี โอ ดรกังนัม ต่อไปครับ ดรกังนัมครับ
โอเคค่ะทุกคนรับไม้ต่อจากคุณหมอลิซ่านะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยออมจะพาทุกคนมาสัมภาษณ์นางงามนะคะ ว่ารู้จักกูต้าเน็กซ์ของดรกังนัมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่แอนนานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้
วันนี้ก็แบบตื่นเต้นเราก็แบบลุ้นแทนน้องๆมากๆเลยเพราะว่าเราอ่ะ ปีที่สองอ่ะ มันก็ยังไม่ชิน
แล้วก็ทุกคนสวยหมดเลยใช่ไหมคุณแม่
ไม่ไม่หมดนะ
โดยเฉพาะลูกของลูกของ ใครสวยสุดคะคุณแม่
สวย สวยเฉพาะคนที่กินกูต้ากังนัมค่ะ
ถูกกูต้ากังนัมเนี่ยแม่ก็เคยลองกินใช่ไหมคะ
อย่าใช้คำว่าลองค่ะติดเลยค่ะ กินมาหลายห่อมากแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าผิวแบบ
อ๋อ
ผิวดีขึ้นปกติอ่ะพี่จะไม่กล้าโชว์หลังนะ เพราะพี่มีสิวที่หลังเยอะ
อ่า
สิวหายแล้วก็ผิวดูเนียนขึ้นมาก ชอบ
เออก็คือด็อกเตอร์กังนัมของจริง
แต่งหน้าแล้วแบบไม่ต้องโบกรองพื้นชอบมากค่ะ
อ๋อเลิศก็คือหน้าแม่ดู bright ดูสว่าง
อย่าอย่าใช้คำว่าใบดีกว่าพี่ว่าเรียกว่าออร่าจากภายในสู่ภายนอก
ออร่า
สวยดั่งมีบุญมีกุศลทำมาแล้วร้อยชาติพันชาติ
ตรงคอนเซ็ปต์ด็อกเตอร์กังนัมมากพอทุกคนกินปุ๊บมีบุญปั๊บ
คือบางทีเนี่ยทำบุญยังไม่ได้เห็นผลนะ
เออ
แต่กินกูต้ากังนัมเนี่ยมันดูมีออร่าขึ้นมาเลยนะ
อืมจริงแม่
ถามแม่นานาขายดีไหม
เออตอนนั้นแม่ไลฟ์ขายดีไหม
อย่าใช้คำว่าขายดีเลยไม่มีของมากกว่า เพราะตอนนี้สั่งไปก็ยังไม่ได้
ก็คือหมดนะคะใช่คือ
เพราะเขาบอกว่าของหมด ของหมดง่ายมาก ตอนนี้คนตุนกันหนักมากค่ะ
มาก
ก็ตกใจอยู่
เออ
ให้แม่นาฝากสินค้าให้หน่อยค่ะเรา
อ๋อไม่ต้องฝากหรอกค่ะ ขายดีขนาดนี้พรีเซนเตอร์เป็นร้อยคนโอ้โห พี่พูดตรงๆเนาะต้องบอกจริงๆว่า คือความที่กังนัมเนี่ยมันเป็นชื่อของ top ของประเทศไปแล้วอะแล้วพอมาทำอาหารเสริมเนี่ยคนมั่นใจ พอเป็นคลินิกแล้วมาอาหารเสริมคนมั่นใจใครก็กิน ไม่ต้องเชิญชวนหรอกค่ะเพราะของมันดีอิงฟ้าการันตีชาล็อตก็การันตีโอ๊ยไม่พูดมันเยอะหลายคนมากๆ
เออไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวรอดูนะคะเรามีพรีเซนเตอร์ออกมาเรื่อยๆนั่นเอง
ลูกสาวแม่เนี่ยใครไม่กินแม่ตีเลยนะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวามิสแกรนด์เล
เออคือเมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์แม่แอนนาไป
ย <laughs>
เราก็มาเจอลูกเลย
สวยไหมคะ
ซึ่ง
<laughs> จ๋า
ถามนิดนึงว่าวันนี้เป็นไงคะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ ทำการบ้านมาเยอะมาก ไม่อยากให้แม่แอนนาผิดหวังค่ะ
ซึ่งแม่แอนนาไม่ผิดหวังจริงๆวันนี้สวยมาก
ใช่ แม่สอนมาบอกว่า สวย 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 <laughs> ใช
ก็คือให้มันตะโก นเอ่อ
แม่บอกว่าต้องตะโกน ในเมื่อเรามีดีอยู่แล้ว เราต้องตะโกนออกไปค่ะ
อ่าแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะถามว่าเตรียมตัวยังไงก็หลักๆเลยเตรียมใจค่ะ เตรียมใจแล้วก็ปั้นหุ่นลดน้ำหนักเกือบสิบกิโล
อ๋อ อ่า
เคยเห็นว่าเคยขายไลฟ์ด็อกเตอร์กังนัมด้วยนะ
อาใช
อ่าเคยเห็น่แบบว่าอยู่ในนั้นนะอ๋อก็คือดื่มจริงใช่ไหมคะ
ผิวสวยไหมคะ เรื่องจริงสิคะ ขายจริงดื่มจริงจ้า
ถามนิดนึงว่าอร่อยไหม
หูอร่อยมากค่ะ ดื่มง่ายมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้ทานนะคะ รีบกดนะ เพราะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
มีโปรโมชั่นทุกวันค่ะเออตามได้เอ
ว้า ว อ่า
อทำยังไงถึงจะได้รางวัลขวัญใจช่างภาพจากทางดรกังนัม ได้เลย
<laughs> ไม่พูดเยอะแม่บอกว่าเจ็บคอค่ะ
ก็คือแต่ผิวมันคือเปล่งออกมาไง
ใครที่อยากผิวสวยผิวใสแนะนำนะคะกูต้ากันนำ
อ่าแล้วก็ฝากนะคะมิสแกรนด์เลยไว้ในอ้อมใจด้วย
ใช่ นะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะ มิสแกรนด์เลยคนนี้ฟื้นแล้วค่ะ
เออคือตื่นของจริงเออขอบคุณค่ะ
ใช่ตื่นแล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จินนี่มิสแกรนด์สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อ่าจีนี่มิสแกรนด์สกลนครนะคะ ปังตั้งแต่วันเข้ากองเลย
โอ้โห
คือเรียกว่าเป็นอีกคนที่ออร่าฉ่ำวันเนี้ย
จริง แล้ววันนี้ก็คือแบบสวยทุกรอบ ปังทุกรอบ ผิวดีทุกรอบอ่าถามนิดนึงค่ะ เตรียมตัวกับการประกวดครั้งนี้ยังไงคะ
ก็มีการเตรียมตัวในเรื่องของการดูแลความสวยของตัวเอง ซึ่งความสวยก็ต้องนึกถึงดรกังนัมค่ะ แล้วก็มีการเตรียมตัวในการเรียนเต้น เรียนเดิน เรียนร้องเพลงอะไรต่างๆ เพื่อให้เข้ากับธีมของปีนี้ก็คือ T-pop นะคะ แต่เราก็ยังไม่ละทิ้งความเป็น Beauty Queen ค่ะ ก็คือในเรื่องของการเดิน performance ค่ะ ค่ะ ก็ฝากจินนี่ด้วยนะคะ Miss Grand สกลนคร สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดรกังนัมด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่กับมิสแกรนด์คนสวยอีกท่านหนึ่งนะคะ ให้แนะนำตัวนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ นอรี นอริสายีซุน มิสแกรนด์ตรัง
เออรังดังปังเออเท่านั้น
เท่านั้น อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นอรีสวยไหมคะ
สุดๆ คือแบบ คือมองในจอคือสวยมากแต่พอมองใกล้คือสวยเข้าไปอีกอ่ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
อืมแล้วความผิวอะเนาะ
ความ
ความผิวแล้วคลินิกขาดพรีเซนเตอร์หรือยังคะเออ
ผิวละเอียดมาก โอ้ ต้องถามดรกังนัมค่ะพรีเซนเตอร์อยู่ไหม
ใช่ค่ะทางดรกันนำหาพรีเซนเตอร์อยู่หรือเปล่านอรี่ว่างนะคะ
เออ เออ ว่างเสมอ
ว่างเสมอเมื่อกังนำต้องการ
ถามงี้ดีกว่าทำยังไงให้จับใจขวัญใจช่างภาพคะ
ก็วิ่งเข้าหาช่างภาพเลยค่ะ ต่อให้เขาอยากจะถ่ายเราหรือไม่ถ่ายเราเราก็ต้องวิ่งเข้าไปหาก่อนค่ะ
เอ อ ก็คือแบบว่าวันนี้สวยห้องจริงอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออ
ฝากนอรี่ด้วยนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในแสงก่อน ถ้ากังนัมคลินิกได้มาเห็นตัวจริงนอรี่รับรองจับใจแน่นอนค่ะ
เออ ก็คือจับแล้วตอนนี้ จับเลย คือชอบ คือแบบ
ถามหน่อยสิว่าน้องนอรี่เนี่ยมาหลายรอบแล้วว่าครั้งเนี้ยมันจะแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะเอาอะไรมาสู้ครั้ง
โอ๊ยอย่าพูดว่าหลายรอบครั้งที่สองเอง โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แต่เขาอยู่ในพื้นที่สื่อเยอะมากจนรู้สึกว่าแบบเห็นประจำอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
ยเออ
ก็มันแตกต่างกันเยอะมากเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นการที่แบบเราวัดกันที่ตัวนางงาม แต่ปีนี้มันเป็นการที่เรามาวัดในเรื่องต่างๆ
อืม
โดยเฉพาะ สี่ บี ที่เราต้องมีครบและซึ่ง
อ่า
ยิ่งนานวันยิ่งปีต่อต่อไปก็คือแบบมันยากขึ้นเรื่อยๆทุกคนแบบนอรี่เองก็หนักใจนะ แต่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
อ่า ยังไงก็ฝากนอรี่ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ
มิสแกรนด์ตรัง สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ต้องเข้า top ห้า แน่นอนค่ะ
แน่นอน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับตัวเต็งนะคะ
เต็งจ๋าไหม
เต็งจ๋าเลยตั้ง
เต็งห่ามเดินเปิด
สุดๆ คือตั้งแต่ก่อนเข้ากองจนเข้ากองก็คือนกยุงจับใจอ่ะ
อื
คือดูจริงนะคะ
ม
เชียร์จริงนะคะ
นะขอบคุณค่ะ
ถามนิดนึงค่ะ เตรียมตัวยังไงคะ
เยอะมาก เพราะว่าตั้งแต่เข้ากองวันแรกนะคะ เราก็แบบมีการซ้อมเต้นเนาะในเรื่องของ
Opening Dance นะคะ เปิดโชว์อย่างเงี้ยเราก็มีการฝึกฝึกเต้นเยอะมาก จะเห็นได้ว่าผู้เข้าประกวดทั้ง แปด คนอะตั้งใจมากนะคะ วันนี้เพื่อที่อยากทำให้ออกมาดีที่สุด ส่วนหนูก็มีในเรื่องของชุดที่อยากให้มันแบบเวอร์วังนิดนึง ขอขอข้างบนแบบใหญ่ ๆ
ใหญ่จริง
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของการเดินอยากจะ present ที่มันแบบดูโมเดลมากขึ้น
อ่าแล้วถามนิดนึงว่าแบบว่าผิวดีขนาดนี้ดื่มอะไร
กังนัมสิคะ
เออดรกังนัมกูต้าถูกไหมคือเคยดื่มถามนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมกินง่ายไหม
เออ กินง่ายอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่คาวด้วย บางคนอาจจะไม่ชอบทานที่แบบกูต้าที่แบบมีกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่เนี้ย่
เออใช
ทานง่ายอร่อยแล้วก็สดชื่นด้วย
อ่า
ฟื้นฟื้น boost boost boost
บูทของจริงวันนี้คือตื่น
อ่า boost energy มาผิวสวยมา ออร่ามามงใหญ่ต้องจับแล้ว
โอ้
ก็เหลือมงเดียวในประเทศแล้วก็คือมงนี้ปะ
ว้าย
โอ้
ว้ายต้องรีบต้องรีบจองเลยนะคะ
นางงามร้อยมงนะคะ จองตั้งแต่ตอนนี้อ่ะงั้นถามหน่อยว่าทำยังไงให้จับใจขวัญใจช่างภาพ
สำหรับยุงเหรอ ก็คือไม่ทำไม่มีอะไรมาก พยายามที่โฟกัสหรือ movement เวลาแบบสายตาหรือว่าการแบบว่าโฟกัสทำให้มันให้มันผ่อนคลาย ให้มันดูมี movement ที่ดีนิดนึง ไม่ต้องแบบจึ้งอะไรอย่างงี้ตลอดเวลา ใช่ใช่
เออยังไงก็ฝากยูว่าเฟิร์นด้วยนะคะ คนสวยของเราวันหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วเจ็ดร้อยชุดนะคะ
ยุวเฟิร์นยุวพรทรงงาม มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
วันนี้นะคะอยู่กับนางงามคนเดียวในกองประกวดทั้งหมดนะ
เอ อ
อ่า
คะ ที่เคยไลฟ์กับทางดรกังหนำนะคะ
ใช
ให้แนะนำตัวนิดนึงดีกว่าค่ะ
่ สวัสดีค่ะใบเฟิร์นกัญญาพัฒน์พรรุ่งเรืองค่ะ มิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ
อ่า
คือน้องเฟิร์นได้จับใจด็อกเตอร์กังนำยังไงถึงเราเอาไปไลฟ์
ก็คือแบบว่ามีความเป็นตัวเอง
อ๋อ
สวยแบบ unique
อ๋อ
ดื่มแล้วฟื้น
ของเจงโอ้ยใช่ใช่
ดื่มแล้ว
ดื่มแล้วฟื้นเลย
หัวใจก็ฟื้นขึ้นมาเลย่
ใช
คือถ้าใครจะตุยตุยนี่ดื่มด็อกเตอร์กังนำแล้วฟื้นไหมคะน้องเฟิร์น
ฟื้นแน่นอนนะคะดูมิสแกรนด์ปทุมธานีเป็นตัวอย่างนะคะต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นได้รางวัล
เออ
นางงามผิวสวยจากรองมิสแกรนด์เลย ใช่เป็นรองหนึ่งมิสแกรนด์เลยก็เลยได้รางวัลนี้มา จริง ๆ เราอ่ะฟื้นตั้งแต่มิสแกรนด์เลยแล้วค่ะ ใช่ เราก็รู้สึกว่าวันนั้นน่ะเราทำเต็มที่มากๆ แล้วก็เริ่มเป็นกระแสขึ้นมา ใช่แล้วก็มีโอกาสได้ไปไลฟ์กับดรกังนัมมาแล้วด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นก็ก็กินมาตลอดค่ะ จนเข้ากองก็ยังกินอยู่
ถามหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก <laughs> คือแบบ
กินง่ายไหม
ใช่ค่ะกินง่ายมากๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน คือแบบเฟิร์นอะถ้าใครเห็นว่าตอนที่หนูไลฟ์อยู่คนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ย ทุกครั้งจะมีการชงดรกังนัมไว้ข้างๆ
อ๋อ
แล้วก็กินไปด้วย แต่บางทีเรากินแล้วเราเหนื่อยอะเราแบบว่าพลังมันหมดอะนึกออกไหมเออเราก็กินค่ะดรกังนัมเอาไปเลยสองซอง booster ไปเลยวันละสองซอง
คือบูทด้วยผิวสวยด้วย
ใช่ผิวสวยด้วยแล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วมันดีมากๆ เพราะว่าพอเราทำงานหนักเนี่ยเหมือนมาเข้ากองเราก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะในการดูแลผิว ผิวเรามันก็อาจจะโทรมมันอาจจะหมองคล้ำได้ เรามีดรกังนัมไว้ช่วยอ่ะเรากินทุกวันวันละสองซองจริงๆ ผิวกรรมพั ผิวดำแบบเฟิร์นอะเฟิร์นกินอะมันยังผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นได้เลย ใช่
ก็คือกินแล้วฟื้น
กินแล้วฟื้น
กินแล้วฟื้นฟื้นเลย
ก็เนี่ยพูดโปรฟื้นสุด
ต่างจากมิสแกรนด์น่าน ที่ได้ตายไปแล้ว
ๆ
น้อยอะคุณอาไปไหนอะมิสแกรนด์น่านอะตายจริง
เออแล้วถามหน่อยว่าทำยังไงให้จับใจรางวัลขวัญใจช่างภาพ
รางวัลอ๋อทำยังไงเหรอคะ โอ้โห ผิวเราต้องสวยปะแม่ เออ กินด็อกเตอร์กังนัมสิคะจับใจแน่ เดินกับเพื่อนเนี่ย เราออร่าอยู่คนเดียวเหมือนเปิดสปอตไลท์อยู่คนเดียวอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากินด็อกเตอร์กังนัม
คือออร่าจริงนะคะวันนี้
เขาไล่นางงามไปนะคะ เดี๋ยวให้ฝากหน่อยฝากหน่อยสุดท้ายแล้ว
อ๋อให้ฝากหน่อยค่ะขายของหน่อยหน่อยนิดนึง
ก็ใครนะคะที่อยากจะสวยนะคะ เลิกหน้าผีหน้าศพผิวผีผิวศพนะคะ ก็ต้องกินนะคะดรกังนัมนะคะเฟิร์นเชื่อเลยนะคะ ว่าใครกินแล้วเนี่ย ผิวขาวกระจ่างสว่างใสแน่นอน ดูจากเฟิร์นเป็นตัวอย่างขนาดดำกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยโอ้โห กินมาแล้วอะยังผิวขาวขึ้นขนาดนี้ได้นะคะ มีออร่าจับใจแน่นอน
อ่ายังไงก็ฝากคุณเฟิร์นนะคะมิสแกรนด์ปทุมด้วย เดี๋ยวตอนนี้คุณเฟิร์นต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดตัวสปอนเซอร์ Miss Grand นะคะ Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะแล้วก็เปิดตัวน้องๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
อยากถามคุณหมอหน่อยว่าทำไมดรกังนัมมาถึงมาได้ร่วมกับมิสแกรนด์ได้
ก็คือเราทำงานกับทางอิงฟ้าชาล็อตอะค่ะที่แบบเออน้องเขามาช่วยไลฟ์ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับของทางเราอะค่ะทางผลิตภัณฑ์ดรกังนัมอะค่ะก็เลยถือโอกาสได้มาเป็นสปอนเซอร์ด้วยค่ะ
อืมก็คือเขาอิงฟ้าชาล็อตคือเป็นแบรนด์ให้เราด้วยเป็นแบรนด์
ใช่เป็น brand ambassador ก็คือช่วยมาถือสินค้าช่วยไลฟ์ขายหลายอันเลยค่ะ ลองไปติดตามดูได้ค่ะ ก็สำหรับเอ่อจะมีแคมเปญอะไรนะคะ ที่ดรกังนัมจะ X กับทางมิสแกรนด์นะคะ ก็อยากจะให้ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็น้องๆสวยมากเลยค่ะตัวจริง ก็ยังไงนะคะ ฝากดรกังนัมกลูต้าเน็กซ์นะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เป็นกลูต้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ใส่สารประกอบอื่นๆ มากมายเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น alpha lipoic acid นะคะ สารประกอบจาก grape seed นะคะ ซึ่งนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ มีส้มสีเลือดนะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็มีตัว amino acid นะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะ คือกินแล้วแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ ใน หนึ่งห่อนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ ก็สำหรับ YouTube กังนัมคลินิกนะคะ ครั้งหน้านะคะ หมอจะพาไปติดตามชมอะไรนะคะ ก็รับชมรับดูได้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ